กูรูหูทิพย์เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูเหล่ากูรูที่ Motofiix กันซะหน่อยนะครับว่าจะแยกเสียงท่อของ Akrapovic ออกไหมว่าใส่กับรถรุ่นอะไรถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับหมูครับผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านที่สาขาถนนจันทร์ครับ
สวัสดีครับบอสครับเป็นเอ่อ <laughs> เดี๋ยว ตำแหน่งกูตำแหน่งอะไรวะ
เดชได
Merchandise Assistant Section Manager ครับ
ยาวหน่อย
สวัสดีครับนิวครับเป็นหัวหน้าช่างฝ่ายเทคนิคแล้วก็ฝึกอบรมครับ
เริ่มเลยจะมีรถเลือกมาทั้งหมดห้าคันเป็นท่อของ Akrapovic หมดเลยนะ จะแบ่งเป็น full system ด้วยกับ slip on ด้วย
อื มอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มคันแรก
อืม
ความหวังก็อยู่ที่พี่นิวแล้วล่ะหัวหน้าช่างด้วย
กูอีกอ่ะอ่าได้ได้ได้
อ่ะ
เฮ้ย
ฮึบ
อาวัน อาวันเอ็มยามาฮ่าอาวัน
ยังไม่ถูก
ขอต่ออีกหน่อย กูจะไป เค ที เอ็ม อ่ะ
เป็นไปได้
เจ็ดเก้าศูนย์
เออ
อัน
มันเป็นสองสูบแต่ว่ามัน
ลองฟังท่อเดิมไหมมีเสียงท่อเดิมนะ
เอาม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 า
อ่าอ่าอ่ามามามา
พี่บอสตอบว่า เคทีเอ็ม
เคที เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์
ยังไม่ถูก
อุ้ย
เป็นพันซีซี
หันซีซีด้วย
พันซีซี เค ที เอ็ม ตัวพันซีซีหนึ่งสองเก้าศูนย์เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เค ที เอ็ม
ไม่ใช่ เค ที เอ็ม พันซีซีพันซีซี
ไม่ถ่ายแล้ว
พันซีซีเสียงแบบนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ยามยามาฮ่าคอสเพนเสียงจะเป็น
ยามาฮ่าเปล่าวะ
เออผม
อีกแบบหนึ่ง
ไอ
หลงไป
มันมัน
ทีอีกที
คอสเพลย์
อันนี้ท่อแต่งนะท่อ
พันซีซีด้วย
เสียง เสียงสตาร์ทมันเหนื่อยเหนื่อยมันอึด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 
พันซีซี
Africa Twin เหรอ
ไม่ใช่ ใบ้กว่านี้อีกเป็น
ทรงรถก็ได้ทรง
สปอร์ต
สปอร์ต
สปอร์ตด้วย
สปอร์ตด้วย
สปอร์ตพันซีซีดูคติ
เอ้ยไม่ใช่ Street Fighter เอ่อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ วี โฟร์ อ่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าวะ
ถูก
เอ้ย
พี่บอกตรงๆ
ผมบอกแล้วผมอะเซียนดูกติ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ยืดเลย
ขับดูคติก็ต้องดูคติสิวะ
ถูกต้องครับ อ่ะโอเคอันแรกผ่านไป ต่อมา
ถูกยากอยู่นะ
อืมยากอยู่ เดียวอ่ะ
ยามาฮ่า อาร์ วัน เอ็ม
ถูกต้อง
อาร์ วัน
เฮ้ย
ถูกต้อง
ถูกแล้วรอบนี้ถูกแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
พยักหน้าฮึกเลยรู้กันเลย
เออ
ต่อไปก็ยังอยู่ในคลาสพันซีซีเหมือนเดิม
ซี บี อาร์ พัน
ยังไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ บี เอ็ม แน่นอน บี เอ็ม จะมี quick shift ตับตับตับ
มันจะเตะมันจะดังกว่า
จี เอสเอ็กซ์อาร์ พัน
จี เอส เอ็กซ์ ถูกต้อง
เอ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็น
เอาเรื่อง
บี เอ็ม มันจะเออผกเออผกเออผกอย่างเงี้ย
อืม
คลิกชิปลั่น
อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นคำสุดท้าย
อืม
พี่หนูไม่เอากับเขาบ้าง
ไม่เอาเดี๋ยวกู
แบบ <laughs> หัวหน้าช่างนะพี่
เฮ้ยหัวหน้าช่างนะเฮ้ย
อืมมันไม่ไอพวก
หัวหน้าช่างใหญ่นะ
สักหน่อย
ไม่ใช่ทาง
พี่นิวว่า
จัดไปเป็นรถคาวาไหมเนี่ยเสียงอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คาวา
ไม่ใช่คาวา
อาหก
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็อ่ะลองฟังข้อเดิม
ขอท่อเดิมขอท่อเดิมหน่อย
ซี บี อาร์ พันเหรอ
ไม่ใช่ ซี บี อาร์ พัน
ใจเราอยากได้ไหมเนี่ย
แต่
ตอบบอกว่า
มันมันมีเสียง quick shift แต่ว่าปกติ บี เอ็ม quick shift มันลั่นกว่านี้
แต่ควิกชิปมันเร็วนะ
ถ้า
อันนี้เป็นอันนี้เป็นท่อแบบ slip on
อยู่ในคลาสพันอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืมคอยที่คอยที่
อ่าอันนี้ท่อแต่งนะ
แซด เอ็กซ์ สิบ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ สิบ
ไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ สิบ
หรือว่ามันจะเป็น S พัน จริงๆ S พัน
เฮ้ย
ไหม
ยืนยันคำตอบไหมพี่บอส
อ่ะ S พัน
ว่าใช่
ถูกต้องครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยพูด
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ quick shift มันไม่ลั่นวะปกติ
เออ
ไม่ไง
quick shift มันจะลั่น
มันยานไง
อืมถ้าเกิดมีลูกค้านะครับหรือชาวไรเดอร์ของประเทศไทยทั่วประเทศเลยนะครับถ้าเกิดสนใจท่อไม่ว่าจะเป็น Akrapovic Yoshimura Arrow Termignoni เอ่อ เอส ซี Project นะครับต่างๆนานาทั้งหลายทั้งหลายที่เป็นท่อระดับ high-end ระดับ global นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ Motofiix ได้นะครับ Motofiix ยินดีให้บริการพร้อมติดตั้งครับท่อของเราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการติดตั้งระดับพรีเมียมแน่นอนครับ